เอาสวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับ ผมเป็น integrated SANSUI นะครับ เป็นรุ่น เอ ยู ตองแปดนะฮะตัวนี้รุ่นดังเขาเลยนะครับตำนานนะ สวยมากๆนะครับผมสภาพหายากครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะครับเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะนี่นะอันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เนี่ยนะลำโพงที่ใช้เป็น เอ ซี จี Music ทู คู่นี้นะฮะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนี้นะครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะครับผม อันนี้ก็volume ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะ อันนี้ selector นะครับ input ตอนนี้ต่อช่อง AUX ฮะ อันนี้โหมดครับผม normal L R R L A นะฮะ เนี่ยนะฮะ reverse นะครับผม นี่ treble ครับ เสียงแหลม mid range นะฮะ นี่เบสครับ เนี่ยนะฮะเอามากก็น้อยลูกค้าปรับได้เลยนะครับ นี่ muting นะครับ อันนี้balance ซ้ายขวาครับ นี่นะฮะ อ่า เนี่ยนะฮะ อันนี้ฟิลเตอร์ครับ on off นะฮะ low กับ high นะครับ นี่ speaker ครับผม A กับ B นะฮะ ตอนนี้ต่อช่อง A นะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ เสียงดีมากนะฮะ อันนี้จะมีช่อง phono ด้วย เดี๋ยวมาลองคลิปหน้านะครับผม นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะด้านหลังสวยมากนะครับ Input นะ ใช้งานได้ทุกช่องนะครับ ทุกฟังก์ชันนะ มี speaker นะครับ มี A B C นะ นี่นะครับ อ่า นี่นะ โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ